สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 SP นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 2565 เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมอุปกรณ์ค่ะ ใบมีดดันดีน่าคานบนนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่จอบหมุนตาช้าง RX 183 นะคะ โบไม่ได้ซูม เดี๋ยวนะ ซูมให้ใกล้ๆนิดนึง มาพร้อมใบมีดดันดีน่าคานบนนะคะ SD 182 นะคะ ตัวนี้ยกได้สูงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่โบบอกเลยว่าตัวนี้ราคาดีมากๆค่ะ เป็นรถจดทะเบียน 2565 เลยนะคะ L5018 SP รุ่นใหม่ค่ะ ใช้งาน 121 ชั่วโมงเท่านั้น มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลย ตัวนี้เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานทั้งหมดนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆเลยนะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้ สีตามสายเลสค่ะ นี่นะคะ เป็นสีทองคู่ตัวจากโรงงานทั้งหมดนะคะ รถไม่มีรอยแกะท่อนคลัตช์นะคะ ดูใกล้ๆเลยนี่ค่ะ เป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ L5018 SP นะคะ จดทะเบียนปี 2565 นะคะ เดี๋ยวโบแจ้งราคาก่อนนะคะ ลูกค้าราคาดีมากๆตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 538,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีไหมคะ 538,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถยึดนะคะ 121 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ และเป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆนะคะ ท่านใดที่เป็นมือใหม่หัดขับโบแนะนำเลยนะคะ นี่คือเกียร์ Synchro Shuttle รุ่นใหม่นะคะ มาดูสีสันรอบๆคันค่ะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานทั้งหมดวันนี้ราคาดีๆ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใครที่เงินไม่เยอะนะคะ ได้ถึง L5018 SP ปี 65 เลยนะคะ ลูกค้า สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ พร้อมลงไร่ลงนากันเลยนะคะสำหรับ L5018 SP ตัวนี้มาร์กจากของใหม่ตามหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยมากๆนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะมีสึกกร่อนนิดหน่อยนะคะ ดอกยังเต็มอยู่เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถเลยค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยออกแน่นอนนะคะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถดอกเต็มนะคะ สภาพสวยค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์โอตานิคู่ตัวเลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมๆจากโรงงาน 100% ค่ะ ไม่มีรอยออกค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดาม มาร์กจากของใหม่ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าสำหรับ L5018 SP ตัวนี้นะคะ สีเดิมจากโรงงาน 100% นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวนี้ 538,000 บาทนะคะ ลูกค้าราคาดีมากๆค่ะ มาพร้อมโรตารี่ตาช้างนะคะ เป็น RX 183 ตาช้างเลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ใบเต็มค่ะ ใครหาไปลงนาลงไร่นะคะ ตัวนี้น่าใช้นะคะ ได้จดทะเบียนปี 65 เลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ 50 แรงราคานี้หายากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนคาร์ดนะคะ เป็นสีเดิมๆนะคะ โบเพิ่งล้างเสร็จนะคะ โคลนยังออกไม่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ รีบมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ ใครที่ทุนน้อยแต่อยากได้รุ่นใหม่นะคะ แนะนำเลยตัวนี้ L5018 SP นะคะ พร้อมใบมีดดานีน่าคานบนและโรตารี่จอบหมุนตาช้างค่ะ ราคา 538,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้ค่ะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้น จะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย สนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันค่ะ